สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 พฤษภานะครับ วันนี้เจอผึ้งนะครับ ผึ้งรังไม่ค่อยใหญ่ครับ รังเล็กครับ นี่ครับ อยู่ข้างบนนะครับ มาครับ ขอเตรียมตัวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวลุยกันเลย มาครับ ตั้งกล้องเสร็จแล้ว ลุยกันเลยครับ ผึ้งหน้านี้ ช่วงนี้ผึ้งจะดุเป็นพิเศษนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร เป็นเพราะฝนตกอะไรหรือเปล่า เจอแต่ละรังแต่ละวันที่ดุๆทั้งนั้นครับ ส่วนคบที่ใช้นะครับ ผมใช้ต้นรางจืดมาทุบนะครับ แล้วก็ไปตากแห้งครับ อันนี้ก็จะดีครับ ใช้ดีเหมือนกันแหละครับ เวลาหน้าฝนไม่ต้องไปหากิ่งไม้หาหญ้าแห้งครับ มันเปียกหมดอะถ้าฝนตกอะ ผมก็จะใช้อย่างนี้เอา ติดแล้วไม่ดับนะครับ อันนี้ไม่มีดับครับ นะครับ ควันลมเข้าไปก่อนครับ รังขาวๆสวยๆนะครับ ตัวอ่อนเต็มๆครับรังนี้ เล็กแต่เต็มครับ หัวน้ำปิดตาสวยๆครับ นี่ครับได้แล้วครับ หัวน้ำครับ เล็กแต่สวยนะครับ ต้องใช้ควันเยอะนะครับ ผึ้งมารุมครับ เนี่ยครับ ผลงานของวันนี้นะครับ